ครับกลุ่วัดนี้ชื่อกลุ่วัดวังต้นเดื่อนะครับ ซึ่ง เป็นโบราณสถานของเวียงลออีกวัดหนึ่งที่สำคัญนะครับรูปทรง ศาสนาสำคัญที่เห็นอยู่ด้านขวามือของผมนี่ก็คือ ฐานของเจดีย์นะครับ ช่างของกรมศิลปากรสำนักที่7นะครับ ได้มาทำการขุดสำรวจนะครับ พื้นที่นะครับ อันนี้เป็นรูปทรงของ องค์เจดีย์นะครับ เชื่อมต่อกับองค์วิหารนะครับ ซึ่งเป็นรูปเค้าโครงเดิมนะครับ ก็ไม่แน่นะครับ อีก ปีถัดๆไปอาจจะได้งบประมาณของกรมศิลปากรทำการบูรณะอาจจะเป็นไปได้นะครับอาจจะนำเสนออีกที่หนึ่งครับ อันนี้คือฐานเจดีย์นะครับฐานวิหารนะครับ ฐานวิหารนี่ นักโบราณคดีทำการขุดสำรวจนะครับ ก็พบฐานชุกชีนะครับ จำนวน3ฐานขึ้นมานะครับ ฐานชุกชี นะครับ ก็เป็นที่แน่แล้วนะครับว่าวัดนี้ผ่านการบูรณะมาถึง3รอบนะครับ ปัจจุบันที่ท่านเห็นอยู่นี่ก็ดูสภาพเดิมๆทั้งนั้นเลยนะครับ วัดนี้เป็นวัดขนาดใหญ่นะครับ เนื่องจากมีหินสีมาคู่นะครับ เดี๋ยวท่านก็จะได้ชมนะครับหินสีมาคู่อยู่ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ เป็นวัดขนาดใหญ่นะครับ วัดนี้มีกำแพงแก้วล้อมรอบ นะครับ เป็นวัดที่ เรายังไม่ได้รับการบูรณะนะครับ อันนี้คือซากปรักหักพังของก้อนอิฐไม่ว่าจะเป็นกระเบื้องดินขอนะครับ ปรักหักพังอยู่ ครับอันนี้คือหลุมนะครับ หลุมใบเสมาคู่นะครับ ซึ่ง สภาพ หักนะครับหักเป็นสองท่อนนะครับ ฝังอยู่ใต้ดินนะครับ มีทั้งสองฝั่งเลยนะครับ อันนี้ตัววิหาร นะครับ ที่ โบราณสถานวัดนี้ก็ชื่อวัดวังต้นเดื่อนะครับ วัตถุโบราณที่ขุดค้นได้ตาม ที่ช่างขุดค้นได้ก็จะเป็นพระพุทธรูปหินทรายนะครับ พระพุทธรูปหินทราย พระเครื่องยอดขุนพลนะครับ พระพุทธคยานะครับ ซากกระเบื้องดินขอ พวก หม้อไหนะครับ พวกเซรามิกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของประเทศจีนเตาเผาล้านนานะครับ เตาเผา ของสุโขทัยก็มาปรากฏที่เวียงลอแห่งนี้นะครับ
ครับเพื่อนๆหลุมนี้ ลึกมากนะครับ เวลาขุด ค้นพบ ใต้ เจดี จะมีต้น ผึ้ง ขึ้นบนเจดีย์ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจมาเที่ยวได้นะครับ จะมีไกด์นำเที่ยว มีนักเทศนำเที่ยว รถซาเล้ง3ล้อ ครับเพื่อนๆ วัดนี้จะเจอบ่อน้ำโบราณนะครับ ดูความลึก ก่อได้อิฐนะครับ รอบบ่อ
วัดวังต้นเดื่อ
วัดวังต้นเดื่อ ก่ออิฐก็ สับไปสับมาเอียงนิดหน่อย น่าจะเป็นการ เคลื่อนของดินนะครับ รอบบ่อ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ